ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสำหรับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ที่เข้ามาติดตามชมทุกท่านนะครับได้เข้ามาชม สำหรับการสาธิตวิธีการเขียนแบบลายเซ็นกับครูบิ๊กนะครับผ่านการถ่ายทอดสดนะครับ ในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับสำหรับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ที่เข้ามาติดตามชมทุกๆท่านนะครับได้เข้ามา เรียนรู้ศึกษานะครับเกี่ยวกับการออกแบบลายเซ็นกับครูบิ๊กนะครับสำหรับท่านใดที่ได้เข้ามาติดตามชมดูแล้วนะครับทุกท่านก็สามารถที่จะพิมพ์ชื่อของท่านนะครับ เพื่อที่จะได้ขอดูตัวอย่างนะครับสำหรับวิธีการออกแบบลายเซ็นกับครูบิ๊กได้ ยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับลายเซ็นคือเส้นของชีวิตลายเซ็นมีสิ่งอ่าลายเซ็นนะครับถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่สำคัญมากๆนะครับกับหลายๆอาชีพเพราะหลายๆอาชีพก็ต้องใช้ลายเซ็นนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูได้เลยนะครับว่าลายเซ็นที่ครูบิ๊กออกแบบนะครับลักษณะรูปแบบลายเซ็นจะไม่มีเส้นตัดกันรูปแบบลายเซ็นนะครับที่ครูบิ๊กออกแบบนะครับจะไม่เป็นวงกลมวงรีเพราะลักษณะลายเซ็นนะครับที่มีการเขียนเส้นตัดกันอย่างเช่นนะครับลักษณะลายเซ็นที่มีการเขียนลักษณะที่เป็นเส้นตัดกันแบบนี้นะครับจุดตัดของเส้นนะครับจุดตัดของเส้นจะหมายถึงปัญหาอุปสรรคนะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าเขียนลายเซ็นแล้วมีเส้นตัดเป็นก้อนกลมหรือวงกลมวงรีนะครับก็จะหมายถึงปัญหาการเงิน นะครับหมายถึงปัญหาการเงินหรือนะครับปัญหาเกี่ยวกับ รายจ่ายนะครับเพราะลักษณะลายเซ็นแบบนี้นะครับก็จะหมายถึงปัญหาอุปสรรคนั่นเองนะครับปัญหาการเงินปัญหารายจ่าย นะครับถ้าเส้นตัดตัวอักษรตัวแรกนะครับ <coughs> อย่างเช่นนะครับรูปแบบลายเซ็นที่มีการเขียนลายเซ็นนะครับอย่างเช่นสอเสือเส้นตัดลักษณะลายเซ็นแบบนี้นะครับสอเสือเส้น ปากหลังแบบนี้นะครับหรือจอจาน นะครับหรือการเขียนมอม้าที่เป็นก้อนกลมนะครับแล้วมีนะครับลายเซ็นถ้ามีเส้นตัดตัวอักษรตัวแรกนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะหมายถึงปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการงานด้วยนะครับจะทำให้การงานติดขัดไม่ราบรื่นนั่นเอง นะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาได้เลยนะครับขอดูนะครับว่าลายเซ็นของท่านนะครับจะต้องเซ็นแบบไหนเซ็นอย่างไรถึงจะเป็นลักษณะลายเซ็นที่ดีนะครับให้มีลักษณะลายเซ็นที่มีความหมายที่ดีนะครับพิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามานะครับมาดูวิธีการเขียนลายเซ็นกับครูบิ๊กกันนะครับสำหรับข้อห้ามอีกหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่ครูบิ๊กเน้นย้ำมาโดยตลอดก็คือการเขียนลายเซ็นแล้วมีลักษณะที่เป็นการขีดเส้นใต้อย่างเช่นนะครับลักษณะของการเขียนลายเซ็นนะครับที่มีการเขียนเส้นใต้ลายเซ็นในลักษณะแบบนี้อย่างเช่น บางครั้งเนี่ยนะครับบางท่านขึ้นต้นด้วยตัวสระไอไม้มาลายแล้วไปม้วนเส้นนะครับลงใต้แบบนี้นะครับเป็นเส้นใต้นะครับหรือลักษณะลายเซ็นสระไอไม้ม้วนนะครับบางท่านก็เขียนวนลงล่างแบบนี้นะครับหรือบางท่านเขียนวอแหวนแล้ววนลงล่างจอจานวนลงล่างแบบนี้เหมือนกัน ลักษณะการเขียนลากกันหรือการลากเส้นนะครับตัวอักษรตัวแรกนะครับแล้วลากเป็นเส้นใต้แบบนี้นะครับก็จะหมายถึงการแบกภาระปัญหา นะครับลักษณะลายเซ็นแบบนี้หมายถึงการแบกภาระปัญหานะครับไม่ได้เป็นผลดีนะครับหลายๆท่านมักจะเซ็นแบบนี้นะครับแล้วก็บางท่านเนี่ยนะครับก็จะมีการม้วนเส้นเป็นวงอย่างเช่นอ่าเมื่อม้วนเส้นลงด้านล่างนะครับโค้งเส้นลงด้านล่างแล้วมาเขียนนะครับตัวลายเซ็นเนี่ยนะฮะให้มีลักษณะของการม้วนเป็นวงๆแบบนี้ซึ่งการม้วนเป็นวงๆแบบนี้นะครับก็จะหมายถึงรอยรั่วของการเงินด้วยนะครับลักษณะแบบนี้เป็นรอยรั่วของการเงินนะครับหาเงินมาได้นะครับหาเงินมาได้จะจ่ายออกเยอะนะครับลักษณะลายเซ็นแบบนี้ก็เจอบ่อยครั้งนะครับอ่ะพิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชมอยู่นะครับสามารถพิมพ์ชื่อของท่านนะครับส่งเข้ามาขอดูตัวอย่างนะครับผ่านไลฟ์สดในครั้งนี้ได้เลยนะครับจะได้เห็นนะครับว่าลายเซ็นของท่านเนี่ยนะฮะควรที่จะเซ็นแบบไหนแล้วเดี๋ยวครูบิ๊กจะวิเคราะห์และให้ความหมายที่ดีนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้ทำความเข้าใจด้วยนะครับพิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามานะฮะยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านใดที่ชมอยู่นะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านใดที่ชมอยู่นะครับกดแชร์พิมพ์ชื่อส่งเข้ามาได้เลยนะครับขอดูตัวอย่างการสาธิตการเขียนลายเซ็นตัวอักษรตัวแรกนะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ให้ความสำคัญมากๆนะครับอย่างเช่นการเขียนตัวกอไก่เห็นไหมครูบิ๊กจะเขียนเป็นเส้นเฉียงลักษณะแบบนี้ นะครับขอไข่นะครับเช่นกันนะครับก็จะเขียนเป็นลักษณะของการเขียนให้ตัวใหญ่ไม่มีเส้นตัดกันไม่เป็นวงกลมวงรีนะครับคอควายงองูเห็นไหมลักษณะลายเซ็นนะครับ ก็จะมีการเน้นการเขียนตัวอักษรตัวแรกนะครับซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญนะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับการเขียนลายเซ็นขึ้นต้นด้วยตัวกอไก่เห็นไหมครับว่าลายเซ็นจะไม่มีเส้นตัดกันลายเซ็นจะไม่เป็นวงกลมวงรีนะครับรูปแบบลายเซ็นที่ดีนะครับอย่าให้มีเส้นตัดกันเพราะเส้นตัดกันจะหมายถึงปัญหาอุปสรรคฉะนั้นท่านผู้ชมก็สามารถนะครับวิเคราะห์ลายเซ็นของท่านนะครับไปพร้อมๆกันกับครูบิ๊กได้นะครับเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจนะครับลายเซ็นย้ำอีกครั้งนะครับว่าห้ามมีเส้นตัดกันเพราะมีหลายๆท่านนะครับเวลาเขียนลายเซ็นอย่างเช่นลายเซ็นขึ้นต้นด้วยตัวกอไก่เนี่ยไปม้วนเส้นเป็นวงแบบนี้หรือบางท่านเนี่ยเขียนลายเซ็นขึ้นต้นด้วยตัวนอนเนนนะครับอ่ะ บางท่านเขียนนอนเนนที่เป็นลักษณะของการม้วนเป็นก้อนแบบนี้นะครับไอ้การม้วนเส้นเป็นวงที่อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับหมายถึงภาระหนี้สินนะครับลักษณะแบบนี้นะครับหมายถึงภาระหนี้สินแล้วรอยแล้วถ้าเป็นการม้วนเส้นเป็นวงอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับก็จะหมายถึงรอยรั่วของการเงินอีกนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับหาเงินมาได้จะจ่ายออกเยอะนะครับเป็นปัญหารายจ่ายกับหลายๆท่านเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมที่ได้ส่งชื่อเข้ามาด้วยนะครับท่านแรกเลยของคุณวันลบ ลักษณะการเขียนตัววอแหวนท่านผู้ชมสังเกตดูนะวอแหวนนั้นนะครับครูบิ๊กจะเขียนเปิดด้านหน้า นะครับเพราะทิศทางของการเงินจะมาจากด้านหน้าเสมอนะครับทิศทางของการเงินหรือทิศทางของทรัพย์จะมาจากด้านหน้าเสมอฉะนั้นรูปแบบลายเซ็นตัวอักษรตัวแรกจะต้องเขียนเปิดด้านหน้าแบบนี้นี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณวันลบเห็นไหมนะครับการเขียนลายเซ็นจะไม่มีเส้นตัดลายเซ็นจะไม่เป็นวงกลมวงรีรูปแบบลายเซ็นนะครับให้มีองค์ประกอบสำคัญอีกหนึ่งสิ่งเลยก็คือเส้นรากแก้วท่านผู้ชมเห็นขีดลงมาแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าตรงนี้แหละนะครับที่เราจะเรียกว่าเส้นรากแก้ว เส้นรากแก้วนะครับก็จะช่วยเสริมความมั่นคงให้กับลายเซ็นให้ลายเซ็นของคุณนะครับมีความมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรง นะครับเปรียบเสมือนกับต้นไม้ต้องมีรากแก้วบ้านต้องมีเสาเข็มในลายเซ็นก็จะมีเส้นรากแก้วแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเสริมความมั่นคงให้กับลายเซ็นของท่านนะครับให้ลายเซ็นของท่านนะครับมีความมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแน่นอนครับทุกๆท่านนะครับก็ต้องการความมั่นคงอยู่แล้วนะครับต้องการความมั่นคงฉะนั้นแบบลายเซ็นก็ต้องมีการเสริมความมั่นคงเข้าไปให้ด้วยนะครับแบบนี้นะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมท่านของคุณกนกวรรณนะครับตัวกอไก่ให้เขียนเป็นเส้นเฉียงนะคุณกนกวรรณนะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นของคุณกนกวรรณแล้วท่านผู้ชมสังเกตดูจังหวะการเขียนตัววอแหวนเห็นไหม เวลาเขียนตัววอแหวนเนี่ยนะครับอ่าในในส่วนของ ของคุณกนกวรรณนะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะจังหวะของการเขียนลูกคลื่นเนี่ยตัววอแหวนจะเขียนให้ใหญ่หน่อย นะครับกระหนกกนกวรรณนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับก็จะได้แบบลายเซ็นในลักษณะแบบนี้ ในตำแหน่งตัวนอหนูตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่าแอ่งเงินแอ่งทรัพย์เห็นไหมครับแอ่งเงินแอ่งทรัพย์เห็นไหมการเขียนลายเซ็นจะต้องให้มีความหมายที่ดีแบบนี้ด้วยถึงจะเป็นลักษณะที่ดี นะครับแล้วการเขียนลายเซ็นเนี่ยนะครับก็จะมีการใส่จุดลงท้ายเสมอเห็นไหมจะมีการใส่จุดลงท้ายแบบนี้นะครับเพื่อที่จะนะครับให้ความหมายของคำว่ากนกวรรณนะฮะให้ได้ความหมายของคุณอ่าของชื่อกนกวรรณคงไว้นะครับ และที่สำคัญนะครับการใส่จุดนั้นนะครับยังบ่งบอกถึงการทำงานหรือการทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับให้สำเร็จหรือบรรลุตามเป้าหมายที่ต้องการดังนั้นลายเซ็นก็จะมีการใส่จุดแบบนี้ด้วยนะครับกดแชร์พิมพ์ชื่อส่งเข้ามาครับขอดูตัวอย่างการสาธิตวิธีการเขียนลายเซ็นกับครูบิ๊กนะครับยินดีต้อนรับนะครับตัววอแหวนนะครับถ้าเป็นตัวอักษรตัวแรกหรือตัวอักษรนำหน้าอย่างเช่นของคุณวันลบอย่างเงี้ยถ้าไปเขียนตัววอแหวนวนลงด้านล่างแบบนี้นะครับก็จะหมายถึงการแบกภาระทันทีนะครับลักษณะแบบลายเซ็นแบบนี้นะครับหมายถึงการแบกภาระปัญหานะครับแล้วถ้าสมมติว่าเราไปเขียนม้วนเส้นเป็นวงแบบนี้นะครับถ้าเขียนลูกคลื่นแล้วม้วนเป็นวงแบบนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไอ้การม้วนเส้นเป็นวงวงตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับคงจะมีลักษณะลายเซ็นแบบนี้ถูกต้องไหมฮะ การม้วนเส้นเป็นวงวงลักษณะแบบนี้นะครับเราจะเรียกว่ารอยรั่วของเงิน นะครับลักษณะลายเซ็นแบบนี้คือรอยรั่วของเงินแล้วไอ้การม้วนเป็นวงแบบนี้ฮะไอ้การม้วนเป็นวงหรือเป็นก้อนแบบนี้ จะหมายถึงปัญหาเกี่ยวกับหนี้สิน นะครับฉะนั้นท่านผู้ชมลองตรวจดูเช็คดูครับว่าลายเซ็นของท่านนะฮะลายเซ็นของท่านมีลักษณะของการม้วนเส้นเป็นวงแบบนี้หรือไม่ นะครับถ้าม้วนเส้นเป็นวงแบบนี้นะครับก็จะหมายถึงปัญหาการเงินหมายถึงปัญหาภาระหนี้สินทันที มีนะครับหลายๆท่านนะครับมีการม้วนเส้นเป็นวงลักษณะแบบนี้ก็มีเห็นนะและเป็นบางท่านก็ไปขีดเส้นใต้ด้วย ซึ่งการเขียนลายเซ็นลักษณะแบบนี้ครับไอ้ก้อนกลมที่อยู่ด้านหน้าแบบนี้ครับแน่นอนครับลักษณะแบบนี้ครับคือปัญหาการเงินนะครับไม่ดีนะ ห้ามมีก้อนกลมๆอยู่ด้านหน้านะครับหรือการม้วนเส้นเป็นวงลักษณะแบบนี้นะครับก็จะหมายถึงปัญหาเกี่ยวกับหนี้สิน นะครับฉะนั้น ท่านผู้ชมลองตรวจวิเคราะห์ดูได้นะครับลองตรวจวิเคราะห์ดูได้ว่าลายเซ็นของท่านที่ท่านใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะฮะมีลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับกดแชร์พิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาไปดูท่านต่อไปนะครับ แบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปของคุณอมรรัตน์นะครับอ้ออ่างนะครับเหมือนกันเลยก็คือจะต้องเขียนเปิดรับทรัพย์ไปด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นนะฮะของคุณอมรรัตน์ไปดูกันนะครับนี่คือตัวอย่างวิธีการเขียนลายเซ็นที่ดีการเขียนลายเซ็นที่ถูกต้องต่อด้วยแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปของคุณจารวีนะครับจอจานเปิดรับทรัพย์มาด้านหน้าเช่นกันเลยนะครับแบบนี้นะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นของคุณจารวีนอกจากการเขียนลายเซ็นให้มีลักษณะที่ดีแล้วเราจะต้องใส่ความหมายเข้าไปในลายเซ็นด้วยอย่างเช่นลายเซ็นของคุณจารวีเนี่ยจอจานเปิดรับทรัพย์มาด้านหน้าเห็นไหมแล้วตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมสังเกตดูนะนะครับรอเรือเห็นไหมฮะรอเรือเห็นชัดๆเลยนะครับไอตัววอแหวนนะครับอยู่ตรงนี้ ทำไมต้องมีถุงเงินเพราะถุงเงินเนี่ยนะครับจะช่วยในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทรัพย์และทำให้ลายเซ็นของคุณจารวีนะครับมีความหมายของคำว่ารวยแฝงอยู่เห็นไหม รอเรือวอแหวนแล้วถุงเงินเนี่ยนะครับมีลักษณะที่เป็นเหมือนยอยักษ์หรือแทนด้วยตัวยอยักษ์นั่นจะหมายถึงคำว่ารวยที่แฝงอยู่ในลายเซ็นดีไหมครับแบบนี้เห็นไหมการเขียนลายเซ็นนะครับจะต้องเขียนให้มีความหมายที่ดีแบบนี้ด้วยนะครับถึงจะเป็นลักษณะการเขียนลายเซ็นที่ดีการเขียนลายเซ็นที่ถูกต้องท่านต่อไปของคุณยุวดีการเขียนลายเซ็นขึ้นต้นด้วยตัวยอยักษ์เนี่ยนะครับเราจะไม่เขียนหยักเห็นไหมปกติยอยักษ์เขียนแบบไหนยอยักษ์เขียนแบบนี้ถูกไหมฮะแต่เวลาอยู่ในลายเซ็นครูบิ๊กจะเขียนเป็นลักษณะเส้นโค้งแบบนี้แทนถ้าเขียนแบบนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบกระเพาะอาหารระบบฮอร์โมนนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบปัญหาอ่าระบบ ฮอร์โมนนะครับหรือเกี่ยวกับระบบกระเพาะอาหารนะครับเอาง่ายๆจะเป็นโรคกระเพาะฮอร์โมนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบรอบเดือนประจำเดือนประมาณนี้นะฮะนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นนะครับของคุณยุวดีเห็นนะครับการเขียนลายเซ็นนะครับไม่มีเส้นตัดกันเลยสระอุขีดลงมาเป็นเส้นลากแก้วช่วยเสริมความมั่นคงให้กับลายเซ็นด้วยนะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นของคุณยุวดีนะครับนี่คือตัวอย่างครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสำหรับ เอฟ ซี ที่ได้เข้ามาติดตามชมท่านต่อไปของคุณชุดาพรนะครับแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปของคุณชุดาพรนะครับนี่คือตัวอย่างการสาธิตวิธีการเขียนลายเซ็นย้ำอีกครั้งนะครับแบบลายเซ็นที่ให้ชมในไลฟ์สดนั้นจะเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่าวิธีการเขียนลายเซ็นของท่านนะครับควรที่จะเซ็นแบบไหนเซ็นอย่างไรถ้าอยากรู้นะครับว่าลายเซ็นของท่านเซ็นแบบไหนเซ็นอย่างไรกดแชร์พิมพ์ชื่อส่งเข้ามานะครับขอขอบคุณคุณชุดาพรด้วยนะครับที่ได้กดแชร์ให้นะครับขอขอบคุณครับ ท่านต่อไปนะครับแบบตัวอย่างสำหรับลายเซ็นท่านต่อไปนะครับของคุณ สัจพงศ์นะครับรูปแบบลายเซ็นขึ้นต้นด้วยตัวสอเสือเห็นไหมสอเสือจะต้องเขียนตัวให้ใหญ่ให้เปิดปากด้านหน้าให้เปิดปากรับทรัพย์แบบนี้นะครับเห็นไหมครับตัวสอเสือเขียนเป็นเส้นโค้งแล้วเปิดรับทรัพย์นะครับลักษณะแบบนี้เพราะทิศทางของการเงินหรือทิศทางของทรัพย์จะมาจากด้านหน้าเสมอ ฉะนั้นเวลาเขียนสอเสืออย่าไปเขียนม้วนลงด้านล่างแบบนี้นะ นะครับถ้าเขียนสอเสือแล้วม้วนลงด้านล่างแบบนี้เงินไม่เข้านอกจากนั้นแล้วไปเขียนหางสอเสือมาปักหลังแบบนี้นะครับระวังโดนโกงโดนหักหลังโดนเอารัดเอาเปรียบ นะครับแล้วลักษณะลายเซ็นแบบนี้สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดคดีความนะฮะฉะนั้นตัวสอเสือเห็นไหมครับครูบิ๊กจะเขียนเปิดรับทรัพย์ลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือตัวอย่างการสาธิตวิธีการเขียนลายเซ็นนะฮะของคุณสัจพลเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นนะครับของคุณสัจพงศ์นะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นของคุณสัจพงศ์เห็นไหมแบบลายเซ็นจะไม่มีเส้นตัดลายเซ็นจะไม่เป็นวงกลมวงรีนะครับต่อด้วยแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปนะครับของคุณทวัชชัยรูปแบบลายเซ็นขึ้นต้นด้วยตัวทอทงนะครับเขียนเปิดรับทรัพย์นะครับลักษณะการเขียนลายเซ็นไม่มีเส้นตัดลายเซ็นไม่เป็นวงกลมวงรีย้ำเลยนะครับว่าห้ามมีเส้นตัดกันห้ามเป็นวงกลมวงรีเด็ดขาดนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นของคุณทวัชชัยต่อด้วยท่านต่อไปครับของคุณสัญญานะครับสอเสืออีกหนึ่งแบบนะครับลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นของคุณสัญญาแล้วลายเซ็นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมลองตรวจดูเช็คดูได้ว่าลายเซ็นที่ท่านใช้อยู่ปัจจุบันนี้มีลักษณะที่เขียนเป็นแอ่งเงินแอ่งทรัพย์แบบนี้หรือไม่เห็นไหมตรงเนี้ยนะฮะในตำแหน่งของตัวยอผู้หญิงสองตัวเนี่ยนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับครูบิ๊กจะใช้ลักษณะของการเขียนเป็นแอ่งเงินแอ่งทรัพย์ ลักษณะแบบนี้นะฮะเป็นแอ่งเงินแอ่งทรัพย์ดีมากๆมีเงินเข้ามาแล้วเราต้องมีพื้นที่ในการเก็บเงินเก็บทรัพย์เห็นไหมลักษณะลายเซ็นที่ดีนะครับแล้วตัวยอผู้หญิงเนี่ยนะครับเวลาอยู่ในลายเซ็นไม่ต้องไปขีดเส้นใต้นะครับบางท่านเนี่ยนะครับไปเขียนลายเซ็นเวลาเจอตำแหน่งยอผู้หญิงเนี่ยนะครับก็จะมักจะไปขีดเส้นใต้แบบนี้ซึ่งการขีดเส้นใต้ไอ้ส่วนตรงนี้นะครับมันทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการแบกภาระงาน แล้วการเขียนลายเซ็นแล้วม้วนเส้นสอเสือเป็นวงแบบนี้นะครับหมายถึงหนี้สิน นะครับก็จะหมายถึงปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินทันทีฉะนั้นนะครับแบบลายเซ็นนะครับฉะนั้นแบบลายเซ็นอย่ามีเส้นตัดกัน นะครับลายเซ็นอย่าเป็นวงกลมวงรียินดีต้อนรับสำหรับ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ที่เข้ามาติดตามชมทุกท่านนะครับก้อนกลมๆในลายเซ็นเนี่ยนะครับจะหมายถึงปัญหาหนี้สินนะครับมีท่านผู้ชมนะครับได้ส่งลายเซ็นมาให้ครูบิ๊กตรวจอย่างเช่นเขียนลายเซ็นนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเขียนเป็นก้อนกลมๆอยู่ด้านบน ซึ่งการเขียนลายเซ็นนะครับแล้วมีก้อนกลมอยู่ด้านบนลักษณะแบบนี้นะครับก็จะหมายถึงแบกปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินทันทีนะครับจำเอาไว้เลยนะครับว่าไอ้ก้อนกลมๆที่อยู่ด้านบนตรงเนี้ยนะฮะหมายถึงหนี้นะครับหมายถึงหนี้สิน ดังนั้นท่านผู้ชมครับลองตรวจดูเช็คดูครับว่าลายเซ็นของคุณนะครับมีลักษณะของการเขียนเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ไหมมักจะเจอกับการเขียนตัวสระอินะฮะบางท่านเขียนสระอิบางท่านเขียนสระอีแบบนี้นะครับซึ่งลักษณะลายเซ็นแบบนี้นะฮะหมายถึงหนี้ทั้งหมดเลยนะครับหลายๆท่านนะครับพอจะที่จะที่จะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าเอ๊ะทำไมนะครับทำสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทำไมมันมีแต่ปัญหาการเงินทำไมมีแต่หนี้ไม่จบไม่สิ้นสักทีเพราะลายเซ็นมีก้อนกลม ลายเซ็นของท่านใดนะฮะที่มีลักษณะของการเขียนเป็นก้อนกลม อ่าเป็นก้อนกลมแบบนี้มีเส้นใต้แบบนี้แบกภาระปัญหาหนี้สิน แบกภาระเห็นไหมเส้นใต้คือการแบกภาระ ก้อนกลมคือหนี้สิน ขนาดของวงเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะขนาดของวงที่อยู่ด้านหน้าจะหมายถึงขนาดของปัญหาด้วยนะครับขนาดของปัญหาฉะนั้นท่านผู้ชมครับลองตรวจดูเช็คดู ลายเซ็นของท่านมีลักษณะเป็นก้อนกลมแบบนี้หรือไม่แล้วลักษณะที่เป็นก้อนกลมเนี่ยขนาดของวงจะเท่ากับขนาดของปัญหาด้วย ต้องระวังให้ดีนะครับขนาดของวงนะครับคือขนาดของปัญหา ดังนั้นรูปแบบลายเซ็นห้ามมีเส้นตัดห้ามเป็นวงกลมวงรีครูบิ๊กบอกและย้ำเสมอและยังคงมีอีกหลายๆท่านนะฮะที่เขียนลายเซ็นแล้วนะครับมักจะเว้นช่องนะมักจะเว้นช่องอ่าว่างระหว่างตัวอักษรนะครับอย่างเช่นเวลาเขียนลายเซ็นอของคุณทิติวันนะฮะน่าจะของคุณทิติวันนะที่ได้ส่งลายเซ็นให้ครูบิ๊กผ่านทางไลน์ นะครับเขียนลายเซ็นม้วนเส้นแบบนี้นะครับแล้วมีก้อนกลมๆอยู่ด้านบนนะครับแบบนี้แล้วก็จะมีเหมือนตัวถอฐานจะมีขีดด้านล่างแบบนี้แอบของคุณทิติวันถ้าชมไลฟ์สดอยู่นะนะครับดูด้วยนะฮะเห็นไหมนะครับคุณทิติวันเนี่ยส่งลายเซ็นให้ครูบิ๊กตรวจซึ่งทุกท่านสามารถส่งให้ครูบิ๊กตรวจดูได้ นะครับ การขีดเส้นนะฮะตัดอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับหมายถึงอะไรฮะหมายถึงแบกภาระ แบกภาระนะฮะแบกภาระ นะครับแบกภาระและไอ้ก้อนกลมๆอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับหมายถึงภาระหนี้สินทันทีนะนี่คือข้อเสียที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือข้อเสียที่เกิดขึ้นจากการเขียนลายเซ็นที่ผิดวิธีนะครับนี่คือข้อเสียที่เกิดขึ้นนะครับจากการเขียนลายเซ็นที่ผิดวิธีนะครับดังนั้นลักษณะลายเซ็นแบบนี้นะครับจึงหมายถึงการแบกภาระปัญหาหนี้สินนั่นเองนะครับรูปแบบลายเซ็นห้ามเด็ดขาดเลยนะครับหลายๆท่านนะครับที่แอดไลน์เข้ามาหาครูบิ๊กนะครับแล้วก็ส่งลายเซ็นให้ครูบิ๊กตรวจนะครับครูบิ๊กก็จะวิเคราะห์นะครับลายเซ็นให้ดูแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจนะครับว่าเหตุผลอะไรทำไมเราต้องเปลี่ยนลายเซ็นแล้วลายเซ็นที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี้ยนะครับมันมีข้อดีข้อเสียยังไงส่งให้ครูบิ๊กตรวจดูได้ผ่านทางระบบไลน์นะครับแอดไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอนะฮะครูบิ๊กให้ ไอ ดี ไลน์อยู่บนหน้าจอไว้แล้วนะครับท่านใดที่อยากให้ครูบิ๊กตรวจวิ